มา Bang Room วันนี้นะคะเจอกับแพรและมีอีกคนหนึ่ง
เลโอ กับผู้ชายคนนี้ อยากรู้นี่เขามาทำอะไรเจอได้ครับแบงรู
G G G Bang Room.
เย้ สวัสดีครับ
แม้วันนี้มาอยู่กับพวกเรานะคะทั้ง 3คนเลยมีทั้งเลโอมีทั้งแพรแล้วก็มีทั้งคุณต้นด้วย
ครับ ครับผม
ใช่แล้วนะครับในรายการ Bang Room ของเรานะครับ5 โมงเย็นนะครับที่ช่อง Bang Channel ช่องคุณใจรุ่น Generation นะครับ
แต่ว่าเลโอเพราะว่าตอนนี้มันมีคำถามเกิดขึ้นในใจของคุณผู้ชมทั้งหมดว่า
อะไรจ๋า
ว่า
เฮ้ยปกติมีพิธีกรอยู่2คนแต่วันนี้คุณต้นมาคุณต้นจะมาทำอะไรกับพวกเรา
ก็มานั่งคุยไงครับ คุยแล้วก็มานั่งโชว์ให้ได้ฟังกันด้วย
นี่ไง เฉยๆมันก็ไม่ใช่แบงรูมนะ
ใช่ครับ
อนาคตนะครับเจ้าของชาไข่มุกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับต้นวันธงชัย
อนาคตเจ้าของเคสมือถือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนล่ะ
spoil กันเอง
อะไรครับ
อนาคตฉันล่ะ
อนาคตนะครับ ดาราที่เตี้ยที่สุดในประเทศไทย
ไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวกับธุรกิจครับ
ไม่เกี่ยว
โอ้
ครับผม
ย
นะครับอ่ะโอเคฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้เป็นแฟนชาว
ครับ
Bang Room นะครับที่อยากจะพูดคุยกับเราโดยตรงเลยนะครับสามารถมาพูดคุยกับเราได้นะครับ
ค่ะ
ช่องทางไหน
ช่องทางหลักที่สุดนะครับทาง hi5.com นะครับ
โอ้โหยังจะเล่นอยู่ครับ
ไฮไฟมันเก่าแล้ว
hi5 เก่าแล้ว
เอาเพิร์ดเลยไหม
facebook.com/bangchanneltv นะครับก็สามารถที่จะไปเมสสามารถพูดคุยกับพี่ต้นได้พูดคุยกับพวกเราได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
รวมถึงณตอนนี้คุณอินเทรนด์หน่อยแล้วก็เล่น Instagram แล้วเนี่ยก็ไป
จ้ะ
follow กันด้วยนะครับ Bang Channel ครับผม
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะถ้าสมมติว่า @Bang Room ด้วย
@BangRoom ก็มี @BangChannel ก็มี
Bang Channel @BangRoom
ได้สองแรงเลย
แต่นี่มัน
ครับผม
ช่องทางติดต่อของช่อง Bang Channel ของเรา
ครับ
แต่ของส่วนตัวมันก็ต้องมี
ใครที่อยากพูดคุยกับเราโดยตรงใครอยากสั่งเคสมือถือของผมนะครับ @sugarmustard นะครับแล้วก็
มีอะไรครับมีอะไรไหมครับ
@le อะไรนะ
มีอะไรไหมฮะ
@leo_saussay นี่คือ Instagram
นี่ของคุณเลโอ
โอเค
ของพี่ต้นมีไหม
ของต้นมีถ้าอินสตาแกรมก็เป็นต้น tol_23 ครับ
นี่อันนี้ของคุณต้อของแพรบ้างนะคะทั้งแฟนเพจทั้งทวิตเตอร์นะคะและทั้ง
ครับ
IG เหมือนกันหมดค่ะ
ครับ MSN ล่ะครับ
เอ้ยเขาเลิกไปแล้ว
เก่ามากเก่ามาก
เก่าไป follow ได้เลย PEARPIMLADA แพรพิมดานะคะง่ายหมดเลยทั้งหมดชื่อเดียวกันแต่ยังมีของอีกหนึ่งสาวที่เราอยากให้ทุกคนได้ติดตามกัน
ใครครับ
ปันปัน
ปันปัน
ไม่คือต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงของปันปันแล้วเราก็จะบอกกันนะครับก็อินสตาแกรมปันปันเนี่ยไป
ใช่
follow กันไว้ก่อนที่จะเปิด MV ก็ได้นะครับอินสตาแกรมของเธอนะครับ instagram.com/eba อันนี้นี่คือจริงๆไม่รู้เขียนตัว E แล้วก็ BA
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยเราว่ามันอาจจะมีการออกสำเนียงที่แตกต่างกว่า
ใครแกล้งเขาหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
นี้เปล่า
E อาจจะเป็น E บ
เออ
ไม่ได้อะไรก็มีแค่อีบ้านั่นแหละไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะยังไงไป follow กันได้นะครับ
คล้ายๆเอ็กบาร์อย่าง
ใช่
ส่วน
นี้หรือเปล่าคล้ายๆเอ็กบาร์ไง
อะไรนะ
วันไหนฉันว่าฉันจะคว้าตัวปันปันมาคุยดีกว่า
ทำไมไอ้บ้าคืออะไร
เออลองนั่นน่ะ
เรื่องนี้ว่าตกลงยังไงกันแน่ให้เราจะได้ค้นหาและเราก็ไปค้นหากันบ้างไหมกับ
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น นั่นแหละครับ
MV เขา
ได้
ได้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่อยากจะพูดคุยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้คุยกับพี่ฮั่นด้วยใครอยากคุยกับฮั่นนะครับเดอะสตาร์ครับ 026699062ใครใช่
โฟนอินใช่ไหมฮะ
phone in รวมถึงใครที่อยากจะพูดคุยกับพี่ต้นโดยตรง
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดสายให้ได้พูดคุยกันนะครับ026699062โทรมาลงทะเบียนกันไว้
ครับผม
ถูกต้องเราย้ำกันตรงนี้นะคะเรียกว่าวันนี้แพรกับคุณเลโอจะไม่ทำหน้าที่การเป็นพิธีกรเราจะไม่ตั้งคำถามใดๆคุณต้องเป็นคนตั้งคำถามกับตอนเอง
ได้ ใช่แล้ว
จริงไหม
ให้ถามต้นสดกันเลยเหรอ
เริ่มสดกันเลยนะครับผม
เอ้ยตัวต่อตัวมันต้องอย่างนี้
ได้ครับ
ได้นะยังไงรอติดตามกันด้วยนะครับส่วนอย่างที่บอกไปนะครับอินสตาแกรมนะครับของปันปันนะครับอีบ้านะครับเพลงแรกในชีวิตของเธอนะครับลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยนะครับ
ได้เลย ลูกของใครนะครับเขาเป็นลูกใครนะครับ
รู้ไหมหลุดไม่ไกลต้นเหรอคะ
เขาเป็นลูกของพี่เบิร์ดธงชัย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอพี่เบิร์ดยังไม่
ไม่มีลูกโอ้ยลูกใครนะครับ
เป็นลูกของพี่แหวนพี่ติมานะครับแล้วก็มีตัวแรกเนี่ยโอ้โหแบบติดมากนะน้องปันปันก็เลยร้องเพลงแบบท่ามกลางป่าไม้
อ๋อ
ป่าไม้
ท่ามกลางป่าไม้แล้วก็เล่นเปียโนไปด้วยนะครับอ่ะเพราะจริงๆครับลองฟังกันดูค้นหาจากปันปันครับไปเลย
อยากค้นหาทุกคำตอบ ที่ยังซ่อน
ครับสวัสดีครับต้นมนงชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะที่เราเนี่ยจะได้มาพูดคุยกับต้นนะคะและที่สำคัญที่สุดจะถามถึงความเป็นมาเป็นไปอะไรยังไงทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับตัวต้นเลย
เหรอเราจะถามตั้งแต่ว่าตอนแม่คลอดออกมาคลอดเวลาเท่าไหร่เงี้ยเหรอ
นานไป
เท้านานไป
เอาตามผลงานตอนนี้
ตามผลงานนะ เอางี้ดีกว่านี่คือศิลปินนะครับใหม่ล่าสุดของค่ายเรานี่ถือเป็นน้องใหม่เลยนะครับ
ครับ น้องใหม่ครับต้องฝากเนื้อฝากตัวพี่ทุกคนด้วยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ครับผม
พี่ก็เคยอยู่ค่ายนี้มา
สมาชิกวง BOY ไหมครับ
ใช่เขาผันตัวแล้ว
เนี่ย
อ่านตัวเป็นอะไรครับ
ผ่านตัวผ่านตัว
ตอนนี้เป็นพิธีกร
ใช่แล้วก็เป็นบ้าด้วยนะครับผมตอนนี้นะ
บ้านไม่ต้องผ่านครับเป็นได้เอง
ถามนิดนึงพี่ต้น
ครับ
อยู่ดีทำไมถึงมาร่วมงานกับ KMM Grammy ได้ครับ
ใช่ค่ะ
นั่นน่ะสิครับ
นั่นสิทำไมนะ
เท้าความเลยดีกว่ามา
คือจริงๆก็ มาคุยกันหลังจากหมดสัญญากับทางที่เก่านะครับก็มาคุยเรื่องแผนเรื่องโปรเจกต์เรื่องเพลงเรื่องอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือทางผู้ใหญ่ก็มองเห็นว่าทิศทางมันตรงกันคือ
ครับผม ครับ
ค่ะ
เหมือนแบบเราเขามองเราเป็นรูปแบบนี้เหมือนที่เราอยากจะทำพอดีอะไรเงี้ยครับผมก็เลยคลิกเลย
ก็เลยคลิกกันแล้วก็อ่ะโอเคงั้นทำโปรเจกต์พิเศษนะฮะ
ก็เลยง่าย ใช่เพราะตอนแรกคือเท่าที่คุยเราก็มาคุยก่อนไม่คิดว่าจะต้องลงมือทำเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าศิลปินหลายๆเบอร์จะเป็นป๊อปป๊อปซะส่วนใหญ่ที่มี
ค่ะ
คืออาจจะไม่เต้น
อย่างเช่น BOY สมาชิก BOY
ใช่ครับผมคือเพลงมันก็อาจจะ dance คือพี่ต้นก็อาจจะไม่ใช่มัน
จะมาทำแบบพึบชึบชึบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
dance ครับไม่ใช่คือส่วนใหญ่
เราแล้วเรากลัวในใจว่าถ้าที่พี่เขามองเราอย่างเงี้ยเราก็คงไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ละ
เราน่าจะเป็นแนวร็อกในแนวของ
คือตัวตนเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่รูปแบบนี้อาจจะเป็นอีกรูปแบบนึง
ใช่แต่พอดีพี่เขาบอกเฮ้ยเอาแบบที่ต้นชอบนั่นแหละเอาแบบที่เราถนัดเลย
แบบนี้เลย
ไม่หรอกผมว่าพี่ต้นกังวลตอนเข้ามาค่ายใหม่ๆนะโอ้ยค่ายนี้เด็กเยอะจังเราจะอยู่ไหวไหม
โอ้ยพี่ต้นเขาก็ยังเด็กอยู่หน้ายังนิ้ง
ได้ แอปได้อยู่แอป
แอปได้
อยู่
ได้อยู่
อยู่แอปได้ อยู่ใช่ไหมนะครับอ่ะก็เลย
แรปได้อยู่
ใช่
พอคุยไปคุยมาก็ลงตัวก็เลยได้ทำเพลง
ครับ ลงตัวแล้วก็คุยกันถึงโปรเจกต์แรกด้วยว่าจะทำเป็น
อืม
Calling Love 2 ก่อนคือเหมือนแบบว่าเป็นโปรเจกต์รวมอัลบั้มรวมก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยทำเป็นซิงเกิลเดี่ยวอะไรเงี้ย
ครับ
แต่เราเห็นว่าในโปรเจกต์นี้เนี่ยต้นได้มีส่วนร่วมในเรื่องของ
ครับ
เนื้อหาเพลงหรือว่าการลงรายละเอียดเบื้องหลังด้วยใช่ไหมคะ
คือได้ทำทุกส่วนเลยครับ
มันไม่ได้ทำขนาดนั้นคือจริงๆจะมีทีมโปรดิวเซอร์ของ GMMTV Record อยู่แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมพี่ต๋องพี่ข่วยอะไรเงี้ยก็เขาจะมาช่วยทำดูอัลบั้มรวมอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อือหือ
ครับ
ก็เราก็เลยไปแจมเขานิดหน่อยคือแบบช่วยปรับให้เป็นคำร้องของเรามากขึ้นอะไรเงี้ยก็คือเสนอไอเดียพี่เข้าไป
เสนอไอเดียมันก็เลยได้มาเป็นเพลงนี้นาทีที่ไม่มีฉัน
ครับผม
มาเป็นเพลงนี้ได้ไงครับทำไมถึงเลือกเนื้อหาเกี่ยวกับเพลงนี้
คือจริงๆโอ้โหเปลี่ยนเนื้อมาเยอะมาก
มันเป็นเพลงเศร้านะ
ครับ
คือมีแต่ทำนองมาตั้งแต่
อ๋อตอนแรกเป็นทำนองก่อนแล้วเนื้อ
เริ่มจากทำนองมาก่อนทำนองกับเปียโนเลยไม่มีกลองไม่มีอะไรใดๆ
อ่ะฮะ ค่ะ
ครับ
ก็คือพอฟังปุ๊บแล้วเพราะเราชอบเพลงนี้ละ
อืม
แล้วก็หาเนื้อมาลงเนี่ยโอ้โห 4-5 เนื้อ
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เพราะว่า
เออทำไม
ฟังแล้วบางทีบางเนื้อไม่ค่อยเหมาะกับเพลงเนี้ย
จริงเหรอ
ไม่ใช่อ่ะมันยังไม่ใช่
ก่อน ที่จะเป็นนาทีที่ไม่มีฉันมันเป็นอะไรมาก่อนบ้างแบบว่าเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรมาก่อนก่อนที่จะเศร้าขนาดนี้
เนื้อ หา
เยอะมากอ่ะ
มีแบบเนี่ยมันก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะเศร้าบ้าง
คือ
เดี๋ยวคือไอเนื้อปกติตอนเนี้ยมันเศร้าเศร้าแต่ก่อนหน้านี้ละเอาเวอร์ชั่นที่หนึ่งเนี่ยมันเศร้าขนาดไหน
ใช่ คือผมก็ไม่ได้โอ้โหต้องมาฝึกร้องขนาดนั้นแต่พอรู้เนื้อผ่านๆคือเหมือนแบบแค่ฉันคิดถึงเธอเฉยๆ
อ๋อ มันดูแบบว่าแค่แตะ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 
แค่คิดถึงกันเด็กๆใสๆ
เฮ้ยมันไม่ใช่เราอยากได้อะไรลึกซึ้ง
อ๋อเฮ้ยเราไม่ใช่รุ่นนี้เรา ใส่เราไม่ใช่แล้วเนี่ยเหรอ
คิดถึงกันกินไม่ได้นอนไม่หลับใสๆใสๆแต่นี่คือแบบโอ้โหมันต้องครวญครางกว่านั้นมันต้องแบบว่า
มันต้องควรครางด้วย
เดี๋ยว ฉันเกลียดคำว่าครวญคราง
มันต้องคิดถึงแบบคร่ำครวญกว่านั้น
เธอ
คำควรกว่านั้นมัน
ร้องไห้คร่ำครวญครวญครางกว่านั้น
คือมันต้องแบบบีบหัวใจแบบคั้นแบบคนฟังต้องแบบน้ำตาไหลพราก
ใช่เพราะว่าเพราะ
ต้องมาฟัง
เมโลดี้มันฟังดีๆมันเศร้า
ครับไม่แล้วแต่ว่า
จริง
มันเศร้า
พอมาเป็นเนื้อนี้มันก็แบบไม่ได้เศร้าแพ้เมโลดี้เลยเพราะว่าแบบโอ้โหมันแบบเห็นเขากอดกันอ่ะทั้งที่เรายังแบบใช่ไหม
คือใช่มันพอแบบโอ้ยเห็นเนื้อนี่มาแล้วแบบนาทีที่ไม่มีฉันมันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเวลาจะกอดเขาลึกซึ้งเท่าไหร่คือเหมือนแบบโอ้โหเราคิดจินตนาการมาเลยอะ
อืม
ว่า
ภาพมันมาเลยว่าแบบโอ้โหมันเศร้า
คือ
เดี๋ยว
มันโดน
ภาพที่เห็นนี่เห็นเหมือนใน MV ป่ะคะ
ประมาณนั้นแหละ คือมันเหมือนช่วงเวลาที่เวลาคนที่มันอยู่กับตัวเองอะแล้วมันจะ
ครับ
อืม
ชอบแบบช่วงเวลากลางคืนดึกๆอะนะเราก็จะชอบแบบคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยคนเดียวคิดนู่นคิดนี่
เป็นภาวะอาการฟุ้ง
ใช่แล้วก็บางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงหรอกแต่ว่าเราทีเราจินตนาการเกินไปว่าแบบอยู่กับเขาแล้วมันเป็นยังไงนอนกอดกับเขามันลึกซึ้งเท่าไหร่อะไรเงี้ยช่วงเวลานั้นเธอเคยอยู่กับเรามาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เธอเคยกอดเรามาก่อนแล้วตอนนี้เธอไปกอดเขาเอ้ยมันเป็นยังไงมันอุ่นกว่าฉันหรือเปล่ามันก็จะมีความคิดต่างๆนานาที่มันเข้ามาในหัวอย่างนี้ใช่ไหม
ประมาณนั้น ใช่ใช่มันก็เลยรู้สึกว่าโอเคเนื้อนี่แหละมันใช่ที่สุดแล้วกับเพลงนี้
แล้วเวลาร้องนี่ยากไหมครับการถ่ายทอดอารมณ์ที่มันแบบซึ้งขนาดนี้
ก็ยากร้องมาหลายรอบครับ
ครับ
ส่วนจะได้คือร้องหลายรอบนี่หมายถึงว่า เปลี่ยนวิธีการร้องด้วยนะ
เป็น อ๋อหลายๆแบบ
ใช่คือตอนแรกแบบร้องธรรมดาเรียบๆมันก็ไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันต้องกระแทกกระทันพอร้องกระแทกปุ๊บ ดนตรีมัน sound มันเบาไปก็ต้องเปลี่ยน sound ใหม่อีกใช่ก็เลยกลายเป็นรื้อซื้อ
แรงไปก็
sound เก่าหมดแล้วก็เพิ่มใหม่จนเป็นเวอร์ชันนี้
คือปรับไปปรับมาเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดแล้วก็ออกมาเป็นเพลงนี้นั่นเอง
ใช่
สุดท้ายลงตัวมากแล้วก็
นะคะ
ครับผม
จริง
ตอนนี้โอ้ผมไปขับรถที่ไหนก็จะได้ยินเพลงนี้ตามคลื่นวิทยุแล้วรู้สึกว่าล่าสุดนี้ติดชาร์ตด้วย
ทำไมผมไม่ เคยได้ยินเพลงตัวเองเลย
มันจะเป็นอย่างนี้เราจะไม่ได้ยินเพลงตัวเองนะครับ
จริง เนี่ยเหมือนตอนเลโอก็ไม่ได้ยินเลยเพราะไม่เปิด
อะไรครับ
ไม่เปิดนะครับผม
อันนั้นไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยว
ไม่แต่เพลงนี้ติดชาร์ตแล้วอย่างที่วันแรกปล่อยมาก็ขึ้นชาร์ตการดาวน์โหลดอันดับหนึ่งใน iTunes ด้วย
ถูก
ครับผม
นะครับผมยินดีด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการว่าวันนี้เราจะเปิดโอกาสให้แฟนๆนะครับที่อยู่ทางบ้านเนี่ย
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ได้คุยกับพี่ต้นกันแบบสดๆด้วยนะครับอ่ะมีสายแล้วน้องนุกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เดโอพี่แพรพี่ต้น
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับอานุกพี่เปิดโอกาสให้คุยกับพี่ต้นเต็มที่เลย
ับ มา
ค่ะพี่ต้นคะหนูอยากจะถามว่าถ้าไม่มีกีตาร์แล้วพี่ต้นอยากจะ ใช้อะไรสื่อความหมายแทน
โอ้
โอ้โหถ้าไม่มีกีตาร์ในการเล่นเพลงเนี่ยจะเล่นอะไรกัน
เดี๋ยว นี่น้องตั้งคำถามเหมือนนางงามเลยนะ
ใช่ใช่
ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะคะน้องคะตอบเลยค่ะคุณต้นคะ
เล่นเครื่องดนตรีอย่างอื่นไปไหมครับนอกจากกีตาร์
เล่นกลับครับเล่นกลับ
จริงเหรอ
กราบ เดี๋ยว
ดนตรีไทย
จริงเหรอ
เธอซีเรียสจริงหรือเปล่า
คุณเคยเล่นหรือเปล่า
ไม่เคย
อังกะลุงผมก็เล่นเป็น
ฉันเล่นกลับเป็นเหมือนกัน
เหรอ
จริงเหรอครับจับมือหน่อยครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยเรา
อังกะลุงคุณเล่นเป็นไหมอังกะลุง
ไม่เป็น
กลิ้ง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 เนี่ยมีอยู่เสียงเดียวอ่ะมีอยู่เสียงเดียว
เฮ้ยอังกะลุงมันมากใช่หนึ่งเพลงอ่ะกริ้งจบละ
เหรอ
ผมเล่นเสียงต่ำตลอดเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยฉันเสียงสูงเราอยู่วงเดียวกันได้จริงๆ
แต่ว่าเวลาผมเล่นเพลงที่ผมเล่นอ่ะ
ครับ
เสียงสูงหมดเลย
ทำไมอ่ะ
มันไม่มาถึงผมผมไม่ได้
ว่าเดี๋ยวก่อนคุยกับคนยุคนั้นแล้วงงเหลือเกินเอาสองคนนี้นะ
ครับ เกิดมาก็เป็นอะไรแล้วเกิดมาก็เป็นอะไรแล้ว
เกิดมาก็ก๊อปไม้แล้วบอกว่า
จ้า
เดี๋ยวก่อน
นี่
ครับ
ต้องตอบน้อง
ถ้าไม่มีกีตาร์จะใช้อะไรใช่ไหมก็ใช้สายตาแล้วกันความรู้สึก
เอาแบบซีเรียส โอ้ สายตายังไงสื่อความรู้สึกแบบ
กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนกล้อง
อ่ะ
อยู่
ไหน
ก็
ไหน
จับเลยค่ะจับเลยค่ะ
อ่ะนุกหนวดให้เขา
ใช้สายตาเพราะเราเวลาเรารู้สึกว่าเรามองกับใครเราเวลาพูดเราต้องมองหน้าเขาแล้วเรารู้สึกว่าสายตาเนี่ยเป็นสื่ออารมณ์ได้ดีที่สุด ใช่
สายตาเป็นหน้าต่างหัวใจด้วยนะ
ถูก
ใช่
ครับผมอ่ะโอเคนุกมีอะไรอยากจะอวยพรอยากอะไรกับพี่ต้นไหมฮะ
นุกเป็นไงคะ
ครับ
ค่ะก็ขอให้ผลงานผลิตผลงานขึ้นมาเรื่อยๆ
เลยเลยทีเดียวนะครับ
ให้
นุกมาจากไหนเนี่ยอยู่ไหน
นกเป็นคนที่ไหนครับ
อยู่ไหนอยู่จังหวัด
เชียงราย
อ๋อเชียงราย
อ๋อ
เป็นละอ่อนเหนืออู้เหนือได้กับเจ้าอู้เหนือได้กับเจ้า
อุ้ย อู้กำเมืองอ่ะอู้กำเมืองเลยเจ้า
อูใดเจ้า
อ่ะอู้ให้อู้กับไอ้ต้นเลยเจ้า
อู้กำเมืองกับพี่ต้นเลยเจ้า
อูจะได้เหรอ
โอ้ยแต่
อวยพรเป็นภาษาเหนือนะเจ้า
ตะเกีย จะอวยพรบ่ใจก่อจะอวยพรบ่ใจก่ออวยพรเลยจ้า
อู้อย่างก็ได้ครับอู้อย่างก็ได้ครับ
ขอให้ มีคนโหลดเพลงของไอ้ต้นนักๆนะเจ้า
เดี๋ยว ให้โหลด
ซับไหมต้องซับไหม
เดี๋ยวให้โหลดเดี๋ยวรู้รหัสดาวน์โหลดพี่ต้นหรือเปล่า
อ้าวเงียบเลย
ฮัลโหล
หนูไม่รู้เลยค่ะเน้น4Share เป็นหลักนะครับอย่างนั้นเนี่ยไม่เอานะครับดาวน์โหลด
โปรแชร์ถูกกฎหมาย
4Share เยอะๆเนี่ยไม่ได้ดาวน์โหลดถูกกฎหมายยังไงนะ
โปรแชร์ไม่ได้ iTunes Store เข้าไปใน iTunes หรือว่าดอกจัน1232525นะครับผม
iTunes
2525ย้ำเอาไว้ตรงนี้นะคะว่า
ครับ
2525เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาเล่นสดๆให้เราดูด้วย
ใช่ครับ
เราย้ำตรงนี้ค่ะว่าเป็นเวอร์ชั่นที่พิเศษมากสำหรับแบงค์รู
ถูกต้อง
ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน
มของเรา
แต่ยกเว้น OIC เว้น
ไม่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ล้อเล่นอันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นคือความพิเศษ
ผมเล่นไม่เหมือนกันสักที่คุณไม่ต้องห่วง
ถูก
ไม่ความพิเศษมันจะ กขึ้นมากขึ้นทุกรายการ นะครับฉะนั้นแล้วพิเศษขนาดไหนช่วงหน้านะครับผม
ใช่แล้วตอนนี้มีหนึ่งมิวสิกวิดีโอนะคะเดี๋ยวเราให้ไปดูกันก่อนนะคะจากน้ำชากับเพลงนี้ค่ะฉันรักเธอที่เป็นแบบนี้เดี๋ยวกลับมาเจอกับพวกเราแล้วก็ต้นแน่นอนค่ะ
ครับ
ที่ไม่มีฉันมันดีหรือเปล่า
คะ
อะไรคะ
เมื่อยไหมคะ
เมื่อยค่ะ
ฉันก็เมื่อยค่ะก็ยืนกันปกติสิคุณ
ก่อนที่จะให้พี่ต้นเซนนี้นะครับตอนนี้ก็พร้อมอยู่ทางนี้แล้วนะครับกับเพลงใหม่ล่าสุดพร้อมมากครับนาทีที่ไม่มีฉัน
สดหน้าดู
เล่นเกมหลบตากับหน้าจอทั้งเป็นเบอร์ที่เฝ้ารอแต่ต้องไม่รับสายเธอคงแค่ โทรมาอยากพูดจา และทักทายเธอที่เคยผูกพัน รู้ตัวว่าจะหมดเยื่อใย วันนี้เธอมีแล้วคนใหม่ซึ่งมันต่างกับฉัน รู้จะถามแรงๆให้ทิมทางหัวใจกันคำที่มันติดในใจ นาทีที่ไม่มี เวลาจะกอดเขาลึกซึ้งเท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่า ไม่ควรวุ่นวาย อยู่ห่างจากคนอย่างฉันมันดีหรือเปล่าตอนเธอนอนกอดเขาชื่นใจ เท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่า ต้องเก็บมันเอาไว้ ในใจอยู่อย่างนั้น ฉันว่าเธอเข้าใจ
ขอบคุณครับ
โอ้โห คือเราอินอยู่ตรงนั้นนะ
จริงคุณฉันไม่อยากจะเดินนะเมื่อกี้เดินมาแล้วลืมต้นส่วนเซ็นฉันเลยนะ จุดนี้
อันนี้ต้องเซ็นใช่ไหมครับ
ต้องเซ็นนะครับอันนี้โอ๊ตพี่ต้นนั่งผมก็ขอนั่งด้วยแล้วกัน
ต้องเซ็น
โอ้ยไม่อะไรครับยืนได้ปกติ
มา ไม่ นะครับโอเคถือว่าเป็นครั้งแรกที่มารายการ Bang Room ด้วยนะครับ
ครับ
เจ๊แพนครับ
ผมว่า
เสด็จพี่
เรามา
เสด็จพี่คะ
ครับผม
อีฉันอยากจะให้เสด็จพี่ เซ็นกระถางให้อีฉันค่ะ
ต้องเซ็นใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่า
ได้ฝากถือ
ไม่ดังจริงไม่ให้เซ็น
ขอบคุณมาก
เซ็นครับ
ก่อนที่เราจะลงมือเราต้องมีการหว่านโปรยกันก่อนเพื่อทำให้สวนเส้นของเราเนี่ยดูอลังการงานสร้าง
ครับ หวานโปรยังไงฮะ
วุบวุบเย้อย่างไร
แค่นี้จริงๆใช่ไหมฮะ
พี่ต้นครับขอโทษแทนคุณป้าด้วยครับ
ครับ
ช่วงนี้การงานเยอะนะครับระหว่างที่เดี๋ยวให้พี่ต้นเซ็นให้ฝากผลงานไปด้วยเลยแล้วกันนะครับระหว่างที่เขียน
ได้เลย ครับ ได้ครับก็ขอฝากเพลงนะครับนาทีที่ไม่มีฉันนะครับเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลในอัลบั้ม
ค่ะ
Calling Love 2 นะครับใครที่ชอบก็ดาวน์โหลดกันได้แบบถูกลิขสิทธิ์นะหรือว่าเป็นเสียงรอสายก็ได้ดอกจัน1232525นะครับผม
ถูก ใช่แล้วค่ะ
ครับผมก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ
อันนี้เป็น
มีแฟนเพจอะไรอย่างงี้ไหม
แฟนเพจเหรอฮะ
ครับผม
ต้น _ วันธงชัยสะกดด้วยตัว V นะฮะใน Facebook นะครับหรือว่า
ค่ะ
IG ก็ที่บอกไปต้น _23 นะครับผมหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดู MV เพลงนี้เข้าไปดูได้นะครับโอ้โหหลายคนดูแล้วร้องไห้เลยเพลง
ครับผม
จริง
ว่าซึ้งไง
ไม่ใช่ โอเค
ทำไมครับจะบอกว่าอะไรครับ
มาไม่เป็นไร
เดี๋ยว
มาดูแล้วเรา
ซึ้งก็ร้องไห้ไง
คุณคิดอะไรอยู่คุณคิดอะไรอยู่
บางคนเขาอินกับช่วงความรักในช่วงที่มันผิดหวังช่วงนี้
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะ
เดี๋ยว
ผมจะเซ็นใบไม้ทุกใบครับผมครับ
พอคุณ กระถางเถอะครับพอ
โอเคครับ
กระถางเถอะแม่จะเซ็นทีละดอกทีละใบเลยนะเนี่ย
นะระหว่าง ก่อนผมกลัวกีตาร์ก็ตกโอเคนะระหว่างที่พี่ต้นเซ็นมันจะต้องยิ่งใหญ่นะครับ
เดี๋ยว
อะไรครับอันนี้คืออะไรครับ
อ๋อเหรออีกฝั่งเหรอ ฝั่งไหน อย่างนี้ครับพี่เนี่ย เซ็นเสร็จยังครับ
ผมว่าคุณหันด้านนู้นลงข้างล่างดีกว่า
เซ็นเสร็จแล้ว
เอาไปวางดิ
เดี๋ยว คุณต้นไม่วางแล้วเดี๋ยวเราจะให้เลโอจัดการหน้าที่นี้
ได้ครับ
ตั้ง
ตำแหน่งไหนครับตำแหน่งไหนฮะ
ตรงกลางเลยตรงกลางวางยังถ้าพร้อมแล้ว โอเคยัง
ยิ่งใหญ่จริงยิ่งใหญ่จริง
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับต้นวันธงชัยขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแบงค์ครับ
วันหลังมาใหม่วันหลังมาใหม่
ได้เลย
วันหลังบอกมีสิฉันจะได้ไม่ต้องไปปิ้วปิ้ว อะไรวะ
เปิดอันนี้ตั้งแต่แรกก็จบใช่ไหม
ก็จบเรื่องมาให้ปิ้วปิ้วปิ้วอะไรกันทำไม
ไม่ได้งบมีจำกัด
งบมีจำกัด
ครับแต่นี่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
วันนี้ยิ่งใหญ่กันไปแล้วเดี๋ยวเรามีหนึ่งเพลงนะคะจากวงไม้มาฝากนั่นกับเพลงอะไรคะคุณเลโอ
เพลงนี้แหละครับดาวครับผมแล้วกลับมาจ้าบ๊ายบายขอบคุณครับพี่ต้น
ฉันมันดีหรือเปล่า